น่าสงสารถึงความดีของท่าน ท่าน เกิดที่ไทยของ ก็คือแถววัด สว่างราช เกิดแล้วเป็นลูก
ดูแชร์ให้พ่อหน่อยแชร์เพจน้อง
ของชาวพระโค เนื่องจากว่า
ไหน
บรรพจารย์ท่าน ท่านเป็นลูกของพ่อใหม่ อิน
อ๋อ
นะ แต่บรรพจารย์ท่าน คือเป็นเปล่า เดิมเทศต่อ ก็ มีวงศาคณาญาติมีเครือญาติ นำผู้เทียบรอ อยู่ณ ที่ นี้ เพราะฉะนั้น
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับทุกทุกคนโนเกียสวัสดีครับผม สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่วัดบ้านโพอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีครับงานฌาปนกิจศพนะครับแต่วันนี้ เรามาแค่ลำหน้าลูกหีบก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ถึงจะ อ่าหน้าเมนลอยนะครับ คุยกับน้องไปก่อนสวัสดีครับอโนไม้อ่านคอยอ่านคอมเมนต์ให้พ่อหน่อย
สวัสดีคร
เอัอ
บ
อ่าหันกล้องมาหาไหมล่ะ
ไม่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอาหนูมา เอาลูกอ่ะ เอาเถอะไป
สวัสดีคร
เถอะไปัอีกเถอะไปเยอะ
บ
เห็นป่ะ
สวัสดีนะครับเห็นครับ
หมดแล้วก็
สวัสดีสวัสดีผมก็ขอสวัสดีครับน้องเกียร์ครับสวัสดีครับ สวัสดียี่สิบเอ็ดท่านนะครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาลำที่วัดบ้านโพนะครับก็
กิจศพงานศพหลวงพ่อเจ้าวาด
ชาว งานศพหลวงพ่อเจ้าอาวาสนะครับวัดบ้านโพ
อันนี้เวลาต่อเวลาป่ะ
ก็เดี๋ยวพอนี่ปุ๊บก็ขึ้นหลับได้แล้ว
ไม่ใช่ ถ้าต้องว่า
อ๋อใช่
เวลาต่อเวลาใช่ไหมพรุ่งนี้มาอีกเวลา
ใช่
จะเรียกแม่สิลูกยังไม่มีเลย
เรียกพี่แล้วกัน
เออ <laughs> แม่ก็ ลงไปจำได้ยอด
ผมจำได้โธ่
จำได้ไง
ไม่ได้ยากเย็นเลย อันนี้เจ้าภาพโนเกียอันนี้คือ พี่สาว พี่สาวของเจ้าว่า
สมพงษ์คือพี่สาวสมพร
อ่า คณะเจ้าภาพคุณพี่สมพงษ์
เจ้าอาวาสชื่อสมพร
สมพร แปดนะ
จ้ะขอบคุณครับแม่ พี่ก็ได้
พี่พี่ถูกแล้ว
แล้วแล้ว อย่าลืมรางวัลเรา
ไม่ลืมฉันฉันไม่รู้ฉันให้อยู่แล้ว
หลายๆคนหน่อยก็ดีเพราะว่าผมไลฟ์สด
ครับ
จ้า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 
แล้วไง
ฝากกำลังใจให้นะคะน้องเกียร์ครับ ตอนนี้ก็ มี คอยติดตาม
ต้องขอโทษ
ที่
ทางผู้ชมด้านหน้าเวทีที่วัด
ต่อรามกันนะครับที่วัดชัยภูมินะครับที่จังหวัดอ่างทองนะครับ
วัดชัยภูมิด้วยเราไม่ได้ไป วันนี้มีงาน
ก็ที่ไม่ได้ไปขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่า
เชิญเชิญเจ้าภาพเข้าไลฟ์สดหน่อยดีกว่า
งานรำที่วัดบ้านโพ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ถ้าไปทันก็จะไปนะครับ น่าจะทันแหละพ่อ
พรุ่งนี้ทันพรุ่งนี้ทัน
พรุ่งนี้ทันนะครับ เจอกัน
พรุ่งนี้รำเสร็จก็ไม่น่าจะเกินสี่โมงเย็นอยู่แล้ว
พรุ่งนี้เล่นที่ไหนอะ
นี่นี่ไงออกพรุ่งนี้เราเล่นปทุม
ที่เมน
พรุ่งนี้แสดงลิเกปทุมแต่หลังที่นี่
ลำตรงนู้น แล้วนะครับ
สวัสดี